ซึ่งส่วนตัวผมก็ลังเลอยู่นะพูดตามตรงว่าผมจะสุ่มดีไหมนะครับผมหรือว่าใครอยากเห็นผมสุ่มแบบแสนเพชรอีกไหมลองคอมเมนต์มาหน่อยละกันนะครับผมเผื่อผมอยากจะสุ่มแบบแสนเพชรตามที่เพื่อนๆร้องขอนะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ร้องขอผมอาจจะไม่ได้สุ่มก็ได้นะผมตู้นี้ผมก็อาจจะดองรอต่อละกันนะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้มันเก่งไหมมันเก่งแหละแต่มันก็ยังไม่ถูกใจผมมากเท่าที่ควรละกันนะครับผมเพราะผมคิดว่าผมจะเล่นเกมนี้ยาวๆอยู่แล้วไงผมก็เลยแบบอาจจะไม่ค่อยได้ซีเรียสกับตัวละครนี้เท่าไหร่ละกันนะครับแต่ผมทำตามคนดูครับถ้าใครอยากเห็นเยอะผมก็จะสุ่มให้ละกันนะครับผมลองคอมเมนต์มาละกันเนาะ กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Tokyo Ghoul Awakening กับผม NT Channel กันในเซิร์ฟไทยละกันนะครับผมคลิปวิดีโอวันนี้เพื่อนๆก็เห็นแล้วแหละนะครับผมว่ากิจกรรม Carnival ตัวละครที่ 2 ของแสงมืดได้เข้าเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมตัวละครตัวนั้นก็คือคานิกิเคนร่างตะขาบนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้นะฮะก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ damage จุใจมากๆถ้าเพื่อนๆอยากจะเห็นในเรื่องของการรีวิว skill นะฮะเพื่อนๆสามารถไปรับชมได้เลยละกันนะครับผมในคลิปก่อนๆที่ผมเคยรีวิวตัวละครเขาไปละกันนะฮะแต่ถ้าใครได้ดูการรีวิวแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูคลิปนี้กันต่อเลยละกันซึ่งตัวละครตัวนี้นะผมก็เป็นตัวละคร damage ที่เล่นกับทีมกูลได้ดีพอใช้ได้เลยก็ว่าได้นะครับแต่ส่วนตัวสำหรับผมนะถ้าใครไม่รีบนะครับผมก็สามารถดองรอตัวละครพวกโอโมริยาคุโมะมืดหรือว่าจะเป็นพวกอายาโตะแสงก็ไม่เลวนะครับผมสองไอตัวนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะดีกว่าคาเนกิตะขาบนิดนึงละกันนะฮะน่าจะเล่นได้นานกว่าคาเนกิตะขาบครับแต่คาเนกิตะขาบไม่ใช่ว่าเป็นตัวละครที่ไม่ดีนะฮะมันก็เป็นตัวละครที่ดีครับผมแต่อย่างที่บอกไปตัวละครที่มาก่อนมันก็อาจจะตก meta ก่อนตัวละครที่มาที่หลังก็ได้ครับผมถ้าใครสุ่มตอนนี้ก็โหดตอนนี้ละกันนะฮะทำนองนั้นก็ไม่มีอะไรมากมายถ้าใครอวยก็สุ่มไปเถอะนะครับผมตัวละครตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่แล้วโอเคก็เหมือนเดิมครับผมก็มากับกิจกรรม Carnival นะครับผมคล้ายๆเดิมทุกอย่างเลยก็คือการที่เอาเพื่อนๆนะครับผมมาสู้ในทีมนะครับผมหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ไต่ด่านไปเรื่อยๆนะฮะรวมถึงมี arena ของ Carnival ที่จะแจกเพชรอันนี้ผมรู้สึกว่าควรทำนะเพราะว่ามันได้รับเพชรในทุกๆวันรวมถึงในการระดมการสุ่มนะครับผมก็จะเหมือนเดิมเลยการันตีอยู่ที่100ครั้งลุ้นรับของรางวัล5อย่างตรงนี้เนาะ และกิจกรรมของคาเนกิเคนนะครับผมอยู่ให้เราแบบจุกๆเลย28วันโอ้โห ตาเหลือกกันแน่นอนคือแบบดองรอกันสุดๆเลยละกันนะครับผมแล้วก็กว่าตัวละครใหม่จะมาก็ต้องรอ1เดือนกว่าๆเลยละกันนะครับผมรวมถึงก็จะมีเรื่องของทีมยอดเป็นการอัพเลเวลปกติไม่มีอะไรนะครับผมแล้วก็การ Carnival นะที่จะได้รุนรับนี่เลยครับผมสำหรับคาเนกิเคนนะจ๊ะนี่ 1% ครับผมไม่รู้จะได้หรือเปล่ากับเขานะครับผมโอเคประมาณนี้ของรางวัลก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายรวมถึงก็จะมีภารกิจให้เราทำละกันนะครับผมสับตรงนี้เนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับผมตัวละครใหม่เข้ามานะฮะก็จะมีกิจกรรมนี่เลยครับผม ไต่พลังไปนะฮะลุ้นรับของตรงนี้เลยจ้าประมาณนี้นะครับผมเข้าหมื่นนี่ผมบอกเลยโคตรดีนะผมโคตรอยากได้คิตตันทะลวงสากลเลยนะครับผมอันนี้คือแจ่มแมวมากๆเลยนะครับรวมถึงก็จะมีพวกของจิปาถะตรงนี้อยู่ให้กับเรานะผม UR แบบสุ่มนะฮะก็แนะนำนะครับผมว่าเอามาสักหนึ่งตัวเพื่อมาทำปลดพลังตรงนี้ก็ไม่เลวละกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของการพามาดูกิจกรรมใหม่ของวันนี้ละกันรวมถึงผมจะพูดการเปลี่ยนแปลงด้วยละกันเกี่ยวกับตู้นะครับผมในอนาคตที่บางคนที่ไม่เล่นเซิร์ฟ global นะฮะอาจจะไม่รู้นะครับก็คือถ้าเซิร์ฟหลังๆนะครับผมบางตู้อาจจะโดนข้ามไปนั่นเองนะครับอย่างเช่นตู้หลังๆนะครับผมเพื่อนๆอาจจะไม่เจอตู้นี้หรืออาจจะเจออยู่แค่1วันแล้วก็หายไป รวมถึงตอนนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ย บางเซิร์ฟนะครับผมอาจจะไม่เจอตู้นี้แล้วก็ได้นะผมเกี่ยวกับโยชิมุระนกฮูกสีเขียวนะมันอาจจะโดนข้ามไปนะครับผมแต่ไม่ต้องตกใจไปทุกคนตัวละครที่มันข้ามไปนะฮะมันก็จะเข้าสู่ไอ้ตู้ตัวละครพวกอื่นๆนะครับผมถัดไปให้กับเราอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นโยชิมุระถ้าเพื่อนๆพลาดไปมันก็จะวนกลับมาเข้าในตู้นี้ให้เราละกันนะครับผมส่วนใหญ่ในเกมเนี้ยมันจะข้ามตู้200การันตีนะครับผมแต่300การันตีเนี่ยผมยังไม่ค่อยเห็นมันข้ามเท่าไหร่นะครับผมอันนี้จะอ้างอิงกับเซิร์ฟ global เลยละกันนะครับเพราะว่าเซิร์ฟ global เนี่ยมันก็ทำแบบนี้นะครับไม่ใช่เซิร์ฟไทยเร่ง patch แต่อย่างใดนะทุกคนนะมันเป็นแบบนี้มานานแล้วครับผมคือมันชอบดันตัวละครแบบเยอะแยะเยอะแยะมานะครับแบบ3ตู้พร้อมกัน4ตู้พร้อมกันนะครับผมมันเป็นแบบนี้ปกติอยู่แล้วเนาะซึ่งเดี๋ยวในอนาคตนะครับผมในเรื่องของการที่เราพลาดตัวละครตัวไหนไปนะครับผมไอ้พวก200การันตีนะมันจะมีกิจกรรมไม่ใช่กิจกรรมต้องบอกว่ามันจะเปลี่ยนแปลงละกันนะครับผมสำหรับในการแลกนะฮะซึ่งเซิร์ฟไทยผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าเขาจะเอา patch นั้นขึ้นมาหรือเปล่าหรืออาจจะไม่เอาเข้ามาเลยก็ได้ละกันนะครับผมแต่ผมจะพูดเกริ่นไว้ก่อนละกันเนาะคือการที่เราเอา SSR 8 ตัวละครที่เราแบบไม่ได้ใช้แล้วนะฮะเอามาแลกตัวละครพวกนี้ได้เว้ยซึ่งตอนนี้เซิร์ฟไทยตอนแรกได้เฉพาะตัวละครที่เรามีใช่ไหมฮะแต่เซิร์ฟ global เนี่ยสามารถแลกตัวละครตัวไหนก็ได้ทุกตัวนะครับผมพวก200การันตีนะยกเว้นตัวละคร300การันตียกเว้นตัวละครแสงมืดยกเว้นตัวละครพวก limited อย่างเช่นตามเทศกาลนะครับผมก็จะไม่มีเนาะ แต่อย่างที่ผมเกริ่นไปเลยละกันนะครับว่ามันจะมีเฉพาะ200การันตีนะครับผมตัวละคร300การันตีจะไม่มีนะฮะซึ่งก็จะมีคนถามว่าไอตัวละครพวก300การันตีอย่างเช่นอายาโตะคาเนกิเคนปิตาพวกเซนเอโตะอะไรพวกเนี้ยมันจะกลับมายังไงถ้าคนพลาดไปนะครับผมคืออย่างที่บอกไปนะครับผมมันไม่โดนไอ้นี่อยู่แล้วทุกคนมันไม่โดนข้ามอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าเราพลาดไปนะครับผมมันก็จะมากิจกรรมให้กับเราในการที่เลือกตัวละครใดๆก็ได้ในเกมนะครับผมแทบทุกตัวละครเลยก็ว่าได้นะฮะตัวละครผสมเศษตัวละคร300การันตีตัวละคร200การันตีนะครับให้เราเลือก3ตัวละครแล้วเราก็สุ่ม200โรก็มีโอกาสเพิ่ม rate up ตัวละครตัวนั้นนะครับซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วนะเพื่อนๆสามารถไปดูคลิปได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถไปกดกันได้ละกันนะครับอันนี้ก็คือจะมาบอกเกี่ยวกับในเรื่องของการอัปเดตในวันนี้ แล้วก็การอัปเดตตู้ตัวละครใหม่ที่ในอนาคตนะครับผมจะเปลี่ยนแปลงแล้วนั่นเองนะครับผมมันอาจจะโดนข้ามไปบ้างพวก200การันตีนะแต่ต้องขอย้ำไว้ก่อนนะทุกคนนะว่ามันไม่ใช่ในเรื่องของการเร่ง patch แต่อย่างใดนะครับผมมันเป็นมานานแล้วนะครับทุกคนนะไม่ใช่แค่เซิร์ฟเราเซิร์ฟเดียวมันเป็นมาตั้งแต่ global มาตั้งแต่เซิร์ฟจีนไปตั้งแต่เซิร์ฟเกาหลีญี่ปุ่นมันเป็นมานานมากๆแล้วนะครับผมที่มันทำแบบเนี้ยและฝรั่งก็เคยออกมาพูดแล้วนะครับผมมันก็อาจจะเสียผลประโยชน์ไปอยู่หน่อยๆแล้วกันนะครับผมแล้วก็เยอะด้วยซ้ำแหละถ้าพูดตามตรงโอเคอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดแล้วเกี่ยวกับในเรื่องถึงการที่ ตู้มีการเปลี่ยนแปลงเนาะอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับผมก่อนที่จะปิดคลิปไปนะครับที่ผมพูดไปนะครับว่าคาเนกิเคนตะขาบเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีก็จริงนะครับผมแต่อย่างที่บอกไปทุกคนตัวละครใหม่ๆมันก็ต้องดีกว่าจริงไหมก็อย่างเช่นโอโมริใช่ไหมครับผมตัวละครธาตุมืดหรือว่าแอโตะแสงนะครับเป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเล่นทีมไหลได้โคตรดีนะครับผมแต่ไม่ใช่คาเนกิเคนไม่ดีนะครับผมมันก็ดีนะแต่ก็ถ้าใครได้มาก่อนมันก็เก่งก่อนอ่ะมันก็คงไม่แปลกหรอกนะทุกคนนะก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลละกันนะครับก็สามารถไปสุ่มเขากันได้เนาะอีกหนึ่งเหตุผลนะทุกคนนะที่ผมไม่ค่อยอยากจะสุ่มแสงมืดนะตอนนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าในเรื่องของการที่เล่น dungeon เลื่อนขั้นเนี่ยมันยังไม่มี dungeon ของแสงมืดมาเว้ยซึ่งเราสุ่มมาเราก็ต้องอยากจะปั้นมันให้โหดๆใช่ไหมมันก็ต้อง up level โหดๆซึ่งณตอนนี้มันยังไม่มี dungeon ของแสงมืดไงผมก็เลยรู้สึกว่าผมไม่อยากจะเสียทรัพยากรต่างๆไปกับไอ้นั่นมากเท่าไหร่ละกันนะครับผมแต่ที่บอกไปทุกคนถ้าใครปั้นมามันก็ต้องโหดก่อนอยู่แล้วเนาะมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้นะคะเซิร์ฟ global เดี๋ยวมันก็จะเอาของ global มาแหละนะครับผมคือการที่มี dungeon เกี่ยวกับแสงมืดมานะครับผมแต่อีกนานครับผมกล้าพูดเลยว่าอีกนานแน่นอนนะครับผมกว่าจะเอาเข้ามานะครับผมก็คงต้องรอกันต่อไปโอเคครับผมซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีทั้งหมดแล้วแหละนะครับผมที่เราพูดมาทั้งหมดแบบพูดมากๆมากๆเลยแล้วกันนะฮะโอเคผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละและเจอกันครับบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.